นะครับ
ธกสค่ะเขาก็ได้มีการส่งมอบนวัตกรรมเกษตร แล้วก็เครื่องสกัดน้ำมันหอมระเหยให้กับวิสาหกิจชุมชนบ้านเข้านาในที่อำเภอพนมค่ะพร้อมกับลงนาม
อืม
MOU นำนวัตกรรมไปใช้สร้างรายได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ โดยแรกตะวานี้ค่ะที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเข้านาในตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ได้มีการจัดพิธีส่งมอบนวัตกรรมเกษตรเครื่องสกัดน้ำมันหอมระเหยตามโครงการขับเคลื่อนนวัตกรรมเกษตรรายพื้นที่9ภูมิภาคประจำปี 2567 ค่ะให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเข้านาในกลุ่มนางไพรก็มีนายพิชัยสุดสวัสดิ์ค่ะปลัดอำเภอพนม พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานบริหารการปกครองค่ะ ก็เป็นประธานในพิธีนะคะ แล้วก็มีทางฝ่ายธกสค่ะ
อืม ครับ
ก็ได้เข้ารวมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
การนี้แหละครับก็เพื่อเป็นการนำนวัตกรรมการใช้ประโยชน์สำหรับการแปรรูป ผลิตผลทางการเกษตรนะครับก็คือแน่นอนทีนี้ต้องอะไรขมิ้นชัน
ค่ะ ค่ะมิน
นะสินค้า GI ของสุราษฎร์ธานีนะครับผลิตภัณฑ์ GI นะก็มีการลงนามกันนะนี่ธกสกับชุมชนเข้านาในนะครับ
อืม
ยินดีด้วยนะครับนะเอา